กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook นะคะสำหรับใครที่อยากได้ยอดคนดูเยอะๆสามารถใช้วิธีไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ SPE SMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลย แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาไปเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ ก็จะมีประมาณ S1 กับ S2 นะคะ เราใช้เป็น S2 นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลย เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะหน้าสตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 10 นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทนะคะ จะง่ายให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้นะคะยอดคนชมของเราเมื่อกี้แค่ 17 คนเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 38 คนแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์กันลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ